มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ID บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินเข้าระบบ 3 เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test ทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Avatar Star กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับผมสำหรับสายฟรีแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะหาโกนะครับผมแล้วก็หาไอเทมต่างๆในเกมนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมสามารถเข้าร่วมได้ทุกคนเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเติมหรือว่าอะไรเลยนะครับผมแค่เราเล่นให้ถูกเวลาเท่านั้นเองนะครับนั่นคือกิจกรรม Golden Hour นั่นเองนะครับผมซึ่งกิจกรรม Golden Hour นะครับผมเป็นกิจกรรมที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์หลักนะแต่ว่าแบบคนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ผมก็เลยหยิบมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าเวลาเราเล่นในบางช่วงเวลาเนี่ยมันจะมีข้อความนะครับผมส่งมาแล้วก็มีเขียนว่า Golden Hour แบบนี้นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะนั่นคือการที่เราเนี่ยไปเล่นตรงเวลาที่กิจกรรมมันเริ่มนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสสุ่มได้ของต่างๆนะครับซึ่งระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนจนถึงวันที่ 30 เมษายนเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเริ่มเล่นก็แนะนำว่าเริ่มเล่นได้แล้วนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนี้มีเวลาจำกัดนั่นเองนะครับผมนั้นเดี๋ยวเราไปดูรางวัลกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมว่ารางวัลกิจกรรมมีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่หน้าเว็บไซต์เกม Avatar Star Serve Global นะครับซึ่งตรงหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็จะบอกนะครับผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเริ่มนะครับผมโดยมันจะมีแบ่งเวลานะครับผมมี 2 ช่วงนะครับนั่นก็คือ 10 นาฬิกานะครับผมถึงบ่ายโมงนะครับผมตรงนี้นะที่ผมลากที่ผมครอบดำไว้นะครับผมแล้วก็ 18 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกานะครับผมของทุกวันนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับผมคือเราเนี่ยเวลาเราเข้าไปเล่นในช่วงเวลานี้เนี่ยเวลาจบเกมนะครับผมมันจะสุ่มนะครับผมสุ่มของให้เรานะครับ ซึ่ง <coughs> มันไม่ทุกรอบนะแบบบางรอบก็ไม่ได้ใช่ไหมว่าเราเล่น 10 รอบมันจะสุ่มได้ประมาณ7-8 รอบโดยประมาณนะครับผมโอเคนะครับ งั้นเรามาดู รางวัลดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็อันแรกก็เป็น Dragon Fragment Box นะครับซึ่งอันนี้เอาไว้สร้างของในอนาคตนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็บางชิ้นก็เปิดได้แหละนะครับผมเป็นบูปินต่างๆ แต่ว่าบางชิ้นก็เปิดไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะแล้วก็ Green Weapon Trial Box อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นเกี่ยวกับการสร้างอาวุธนะครับผม คือใครได้มาก็ดองไว้ก่อนค่อยเปิดนะครับผมโอเคประมาณนั้นนะแล้วก็ Revive Mark นะครับผม Revive Mark ก็คือตรงนี้นะครับผมสำหรับ dungeon นะครับคือเวลาเราลง dungeon เนี่ยเราจะมีโอกาสตายเพราะว่าบอสโจมตีใช่ไหมผมก็สามารถที่จะใช้ Revive Mark เพื่อชุบชีวิตได้เองนะครับผมแล้วก็ Recharge Mark นะครับ Recharge Mark ก็คือเวลาเราลง dungeon เนี่ยมันจะมีหลอด stamina สำหรับลงดันอยู่ใช่ไหมมันทับ100แล้วก็เวลาลงเนี่ยมันจะลดทีละประมาณ 20 มั้งก็เวลาลดบทเราก็กดใช้ Revive Mark เพื่อที่จะชุบกลับเป็น 100 ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี 100% EXP ก็คือบัตร EXP คูณ2นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีบัตรคูณเงิน 20%นะครับผม แล้วก็มี bandage นะครับ bandage สีส้มนะครับผม มีโอกาสออก 2 แบบก็คือแบบ 1 แล้วก็แบบ 1 อันแบบ 2 อันนะครับผมตามนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ที่เด็ดเลยก็คือ มีโอกาสสุ่มโกนะครับตั้งแต่ 1,000 โก 2,000 โก 3,000 โก 4,000 โก แล้วก็ 5,000 โกนะครับผมคือมันสุ่มออกหมดเลยนะครับผมถ้าใครดวงดีก็ได้ 5,000 โกไปฟรีๆใน1รอบเลยนะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาแนะนำกิจกรรมเพราะบางคนเนี่ยทักมาถามใน Discord นะว่า มันส่งของมาให้ผมรัวๆเลยผมเป็นไรไหมผมแบบว่าบั๊กหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมคือเราอยู่ในช่วงกิจกรรมเราเล่นในช่วงกิจกรรมนั้นเราถึงจะได้ของนั้นๆนะครับผมตามนั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ <coughs> อยากจะเล่นในช่วงแบบว่าเวลาที่คุ้มๆเล่นช่วงไหนคุ้มๆก็ผมแนะนำว่าเป็นช่วง Golden Hour นะครับผมเพราะว่ามันจะได้พวกของสุ่มเวลาจบดันด้วยนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมแนะนำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าผมให้ข้อมูลผิดตัวไหนต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับหรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์บอกได้ตอนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็นำมาคิดอีกทีนึงว่าทำดีหรือไม่ทำดีแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมงั้นไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย